ปกติแล้วใบมีดที่เราซื้อมาใหม่ๆนะครับ ตรงปลาย ก็จะมีลักษณะเป็นปลายตัดนะครับ ซึ่งสามารถใช้ในการตัดหญ้า มันจะทำให้ตัดได้ดี เฉียบคม เมื่อเราใช้ไปนานๆ ส่วนปลายของใบมีดก็จะ ค่อยๆสึกกร่อนไป เนื่องจากว่าโดนดินมั่ง โดนหินมั่ง จะทำให้ส่วนปลายนั้นมีลักษณะโค้งมน ลักษณะเช่นนี้นะครับ เวลาเราตัดไป เวลาโดนหญ้าถ้าใบมีดไม่คมพอ หญ้าก็จะ เคลื่อนตัว ไปตามแนวโค้งของใบมีดทำให้ไม่ขาดทันที ปกติโดยทั่วไปนะครับ เรามักจะวางหินเจีย ทับลงไปที่ใบมีด เวลาเราฝน เพราะว่ามันง่ายและสะดวก นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้เครื่องตัดหญ้า มานานหลายปีพบว่า นะครับส่วนที่มันโดนหญ้าจริงๆก็คือส่วนปลาย นะครับ ส่วนปลายของใบมีดเท่านั้น นะครับ ผมจึงได้ปรับเปลี่ยนวิธีลับ ใบมีดหรือฝนใบมีด โดยการฝนจากปลายเข้าไป ทำเป็นหยักเป็นหยักนะครับ คล้ายๆขั้นบันได นะครับ แล้วก็เมื่อใช้ไปนานๆนะครับ ใบมีดก็จะหมดไปในส่วนของปลายแล้วมันก็จะสั้นเข้าเรื่อยๆ ถ้าเราฝนลักษณะเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะ ยังคงรักษาความคมอยู่ตลอด ปกติโดยทั่วไป เวลาเราใส่ หินเจีย กับลูกหมู เราจะใส่ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ กลับข้างเข้าไป เป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาเราเจียใบมีดนะครับ เราก็ ให้ ใบของหินเจียอยู่ด้านล่างของใบมีดนะครับ แล้วก็ใช้ส่วนบน ของหินเจีย วางเอียงพอประมาณ กับใบมีดที่เราจะเจีย แรงหมุนของหินเจียก็จะปัดออกมาทางด้านขวามือ ลักษณะเช่นนี้ก็จะไม่เป็นอันตราย และก็จะไม่ไปเกี่ยวกับขอบของใบมีด เจียเสร็จนะครับ เราหงายขึ้นมาดู ลักษณะของใบมีดก็จะมีลักษณะเช่นนี้นะครับ สังเกตรอยเจียนะครับ มันก็จะมีลักษณะคม มันจะปาดขึ้นมา ข้างบน เมื่อเรานำไปตัดหญ้านะครับ เมื่อมันโดนหญ้าเหนียวๆหรือคมมีดไปโดนดิน มันก็จะไม่ปักลงไปนะครับ มันก็จะดีดลอยขึ้นมานะครับ ถ้าเจียลักษณะนี้ ลองทำลองใช้ดูนะครับ ท่านจะเห็นความแตกต่าง ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาดูเข้ามาชม และเป็นกำลังใจครับ